สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนที่กดติดตามช่อง Natcha Channel ไว้นะคะ อย่าลืมกดให้เป็นรูปกระดิ่งแจ้งเตือนแบบนี้ด้วยนะ จะได้ไม่พลาดทุกคลิปที่ฝ้ายนำมาแบ่งปันให้กับทุกคนที่กดติดตามช่อง Natcha Channel ไว้นะคะ สำหรับใครที่เข้ามาที่ช่องแล้ว ก็อย่าลืมกดดูที่ playlist ของช่องค่ะ อยู่ที่มุมบนขวามือตรงนี้นะคะ แล้วก็เลือกดูคลิปตามหัวข้อที่สนใจได้เลยค่ะ สำหรับช่วงนี้ใครๆก็สนใจในเรื่องของโครงการเราชนะ ก็สามารถกดดูที่ playlist เราชนะได้เลยค่ะ จะได้ดูเรื่องราวต่างๆด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ฝ้ายจะแบ่งปันเรื่อง ทำความเข้าใจ อัปเดตเป๋าตัง ยืนยันตัวตน และเปลี่ยนเบอร์โทรค่ะ ซึ่งหลายคนสงสัยและมีคำถามเข้ามานะคะ ตลอดเวลาในช่วงตลอดทั้งสัปดาห์ที่ผ่านมาเลยก็ว่าได้ค่ะ หลายคนสงสัยว่าทำไมไม่มีเราชนะขึ้นในแอปเป๋าตัง ทำไมทำยืนยันตัวตนไม่สำเร็จ หรือว่าทำยืนยันตัวตนไม่ได้ และเปลี่ยนเบอร์โทรจะต้องทำยังไง คำถามต่างๆเหล่านี้คลิปนี้มีคำตอบให้กับเพื่อนๆทุกคนนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยค่ะ สำหรับโครงการเราชนะสนับสนุนวงเงินช่วยเหลือค่าครองชีพสูงสุด เจ็ดพัน บาท เปิดลงทะเบียน หกโมงเช้าถึง ห้าทุ่ม และที่สำคัญสำหรับประชาชนวันนี้เป็นวันสุดท้ายแล้วนะคะ ให้ลงทะเบียนได้จนถึง ห้าทุ่มค่ะ ส่วนร้านค้าสามารถลงทะเบียนได้จนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคมนี้ค่ะ เวลาเดียวกันนะคะ หกโมงเช้าถึง ห้าทุ่มนะ ต่อมาค่ะ เรามาดูกันนะคะ กรณีเปลี่ยนเบอร์โทร กรณีเปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์ในแอปเป๋าตัง หรือว่าเปลี่ยนเบอร์ยืนยันตัวตนนั่นเองนะคะ ซึ่งถ้าหากว่าแบ่งเป็นกรณีที่มีบัญชีธนาคารกรุงไทย ถ้าใครมีบัญชีธนาคารกรุงไทยก็สามารถนำบัตรประชาชน และสมุดบัญชีไปติดต่อที่สาขาที่สะดวกเพื่อปรับปรุงหมายเลขโทรศัพท์ได้ ถูกไหมคะ ต่อมาในส่วนของบัญชี G-Wallet สำหรับโครงการของรัฐบาล ก็เรียกว่าทุกโครงการของรัฐบาลที่ใช้ G-Wallet นะคะ เนื่องจากเงื่อนไขของโครงการภาครัฐเขากำหนดเอาไว้ว่า หนึ่งเบอร์โทรศัพท์ต่อ หนึ่งหมายเลขบัตรประชาชน ก็คือ หนึ่งเบอร์หนึ่งคนนั่นแหละค่ะง่ายๆนะคะ การเลือก G-Wallet เพื่อยืนยันตัวตนเข้าแอปเป๋าตังของโครงการคนละครึ่ง จะต้องใช้เบอร์เดียวกันกับที่ลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการเอาไว้ ก็คือเบอร์ลงทะเบียนกับเบอร์ยืนยันตัวตนเป๋าตังต้องเป็นเบอร์เดียวกันนั่นเองนะคะ ต่อมาค่ะ ซึ่งไม่สามารถเปลี่ยนหมายเลขโทรศัพท์ที่ลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการได้ แต่ถ้าหากเบอร์แอปเป๋าตังไม่ตรงกับเบอร์ที่ได้ลงทะเบียนไว้ สามารถนำบัตรประชาชนไปติดต่อที่สาขาที่สะดวกเพื่อแจ้งเปลี่ยนเบอร์ได้ เบอร์ลงทะเบียนกับเบอร์เป๋าตังต้องเป็นเบอร์เดียวกันเท่านั้นนะคะ ย้ำ เพราะฝ้ายเองเคยย้ำมาตลอดต่อเนื่องในเรื่องนี้ค่ะว่าเวลาลงทะเบียนให้ใช้เบอร์เดียวกันแล้วมันจะไม่เกิดปัญหานะคะ เราไม่สามารถเปลี่ยนเบอร์ลงทะเบียนได้ แต่ว่าเราสามารถเปลี่ยนเบอร์ยืนยันตัวตนเป๋าตังให้ตรงกับเบอร์ลงทะเบียนได้นะคะ โดยนำบัตรประชาชนไปที่ธนาคารกรุงไทยแจ้งพนักงานในการที่จะรีเซ็ตเบอร์เป๋าตังนั่นเองค่ะ นั่นคืออดีตนะ แต่ปัจจุบันอัปเดตล่าสุดเลยค่ะ ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป สิบสอง กุมภาพันธ์เป็นต้นไปค่ะ เบอร์โทรแอปเป๋าตังไม่ตรงกับเบอร์ที่ลงทะเบียนไว้อ่าเบอร์ที่เรายืนยันตัวตนในแอปเป๋าตังนะคะ ไม่ตรงกับเบอร์ลงทะเบียนไว้ ให้รอการอัปเดตจากแอปเป๋าตัง ให้เราอัปเดตแอปเป็นเวอร์ชัน สิบจุดสามสองจุดศูนย์ ก่อนนะคะ เขาจะสามารถอัปเดตเบอร์ตรงนี้ให้เราแบบอัตโนมัติค่ะ โดยที่เราไม่ต้องถือสมุดบัญชี หรือว่าไม่ต้องถือบัตรประชาชนไปที่ธนาคารกรุงไทยแต่อย่างใดนะคะ ให้ใจเย็นๆนะ ตั้งแต่วันที่ สิบสอง กุมภาพันธ์เป็นต้นไป บน Play Store หรือว่า App Store ก็สามารถทำได้เหมือนกันค่ะ หลังจากมีการอัปเดตแอปเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะคะ เบอร์โทรศัพท์ที่ลงทะเบียนไว้ก็จะอัปเดตบนแอปเป๋าตังโดยอัตโนมัติ และก็จะมีแบนเนอร์เราชนะขึ้นมาให้แล้วล่ะค่ะ ก็จะสามารถทำยืนยันตัวตนได้นั่นเอง ซึ่งหลายวันที่ผ่านมาหลายคนบอกว่าไม่สามารถทำยืนยันตัวตนได้เลย ทำเป็นร้อยๆรอบก็ไม่ได้ คือเขายังไม่ได้อัปเดตเวอร์ชันนั่นเองนะคะ ก็เลยทำให้เราไม่สามารถทำได้สำเร็จ กรณีที่หลายคนทำยืนยันตัวตนแล้วไม่ผ่านนะคะ สามารถทำยืนยันตัวตนด้วยตนเองผ่านตู้ เอ ที เอ็ม สีเทาของกรุงไทยได้ค่ะ ซึ่งก็นำบัตรประชาชนไปที่ตู้ เอ ที เอ็ม ไม่จำเป็นต้องมีบัญชีกรุงไทยนะคะ นำเฉพาะบัตรประชาชนไปที่ตู้ เอ ที เอ็ม แล้วก็มีอยู่เพียงแค่ ห้า ขั้นตอนง่ายๆ ขั้นตอนแรกคือเลือกเมนูยืนยันตัวตน ไม่ต้องใช้บัตร เอ ที เอ็ม เด็ดขาดนะคะ ขั้นตอนที่สองค่ะ ทำการยืนยันการเป็นเจ้าของบัตรประชาชน ขั้นตอนที่สาม เลือกยินยอมให้เปิดเผยข้อมูลและพิสูจน์ตัวตน ขั้นตอนที่สี่ เสียบบัตรประชาชนที่ช่อง Confirm ไอ ดี ค่ะ แล้วก็รอระบบตรวจสอบข้อมูลยืนยันตัวตนของท่านแป๊บหนึ่งเท่านั้นเอง สุดท้ายเมื่อระบบตรวจสอบเสร็จนำบัตรประชาชนออก และต้องมาดำเนินการต่อบนสมาร์ทโฟนของเราค่ะ ก็คือบนแอปเป๋าตังนะคะ หลายคนก็เลยจะงงว่า เอ๊ะ ไปทำยืนยันตัวตนที่ตู้แล้วจะต้องจบแค่นั้นหรือเปล่า คำตอบคือไม่ค่ะ ทำที่ตู้เสร็จแล้วก็ต้องมาทำในมือถือของเราให้เรียบร้อยด้วยนะคะ เพราะว่าการไปทำที่ตู้ เอ ที เอ็ม มาเนี่ย มันจะช่วยให้เรามาสามารถทำในสมาร์ทโฟนได้ง่ายขึ้นแล้วล่ะค่ะ เพราะฉะนั้นก็เชื่อว่าเมื่อระบบเขามีความพร้อมมากขึ้นแล้วเนี่ย การที่จะทำยืนยันตัวตนได้ง่าย มันก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีนะคะ เพราะฉะนั้นตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปทุกคนสามารถเข้ามาอัปเดตแอปเป๋าตังให้เป็นเวอร์ชันล่าสุดให้ได้ก่อนนะคะ จากนั้นเวอร์ชันล่าสุดที่ว่าก็คือเวอร์ชัน สิบจุดสามสองจุดศูนย์ นะคะ จากนั้นก็จะสามารถทำการยืนยันตัวตนได้นะคะ หรือว่ากดอัปเดตแอปเป๋าตังให้เรียบร้อยก่อนนะ แล้วก็ทำการยืนยันตัวตนได้นะคะ หรือว่าเรื่องของการเปลี่ยนเบอร์โทรก็ไม่ต้องกังวลแล้วนะคะ คือเรียกง่ายว่าหลายคนใช้เบอร์ใหม่ในการลงทะเบียนโครงการเราชนะ ก็จะสามารถใช้ได้แล้วนะคะ เมื่อฝ้ายลองเข้าไปที่แอปเป๋าตังดูค่ะ ไปที่แอปเป๋าตังดูก่อนนะคะ ไปดูเวอร์ชันปัจจุบันของฝ้ายสิ เห็นไหมคะ ยังไม่มีเราชนะขึ้นมานะ เพราะว่าเป็นเวอร์ชันเดิมอยู่ก็คือ สิบจุดสามศูนย์จุดศูนย์ นั่นเองค่ะ เราต้องรออัปเดตให้เป็น สิบจุดสามสองจุดศูนย์ นะคะ ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะ แต่ฝ้ายเพิ่งจะเข้าไปดูเมื่อตอนเที่ยงคืนกว่าๆ ก็ยังไม่สามารถทำได้นะ อะ ลองเข้าไปดูที่ Play Store นะคะ หรือว่า App Store แล้วแต่ว่าใครใช้โทรศัพท์ค่ายไหนอยู่นะ เข้ามาที่แอปนะคะ แล้วก็ช่องค้นหาตรงนี้พิมพ์คำว่าเป๋าตังลงไปค่ะ พิมพ์แค่นี้ก็ขึ้นมาแล้วล่ะค่ะ เห็นไหมคะ แล้วก็เลือกจากตรงนี้ได้เลย เมื่อกดเข้ามานะคะ จะเห็นได้ว่ายังไม่ได้เปิดให้เราได้อัปเดตเลยค่ะ ไฟเข้ามาในตอนเที่ยงคืนกว่าๆนะคะ ดูที่เวลามุมบนซ้ายมือนะ ก็ยังไม่สามารถอัปเดตได้ เพราะว่ายังเป็นของเดิมค่ะ ของเดิมคืออัปเดตล่าสุดเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า มกราคมที่ผ่านมานี่เองค่ะ ถามว่าเขารองรับอะไรบ้าง ครั้งนี้ในการอัปเดตคือเขารองรับการจำหน่ายพันธบัตรออมทรัพย์รุ่นพิเศษรุ่นเราชนะค่ะ แล้วก็รองรับตรงนี้ อ่ะ เดี๋ยวกดไปดูตรงนี้กดลูกศรไปอ่านให้ครบถ้วนนะคะว่าเขารองรับอะไรบ้างนะคะ เขารองรับการเลื่อนวันเข้าพักในโครงการเราเที่ยวด้วยกันนั่นเองค่ะ ก็รองรับเพียงแค่สองรายการนี้เท่านั้นเองก่อนหน้านี้นะคะ ที่ให้เราอัปเดตเป็นเวอร์ชัน เอ่อ สิบจุดสามศูนย์จุดศูนย์ นะคะ เพราะฉะนั้นเราต้องรออัปเดตให้เป็นเวอร์ชัน สิบจุดสามสองจุดศูนย์ ตามที่กรุงไทยแนะนำมานั่นเองนะคะ ใจเย็นๆนะทุกคน เดี๋ยววันนี้ไม่เกินวันนี้แน่นอนก็จะกดอัปเดตได้แล้วล่ะค่ะ ตรงพื้นที่สีเขียวตรงนี้ก็จะมีคำว่าอัปเดตให้เราได้กดกันแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นหลายวันที่ผ่านมาหลายคนก็ สอบถามเข้ามาฝ้ายเองก็ตอบให้ทั้งที่ทันบ้างไม่ทันบ้าง ตอบช้าบ้างเร็วบ้างก็ว่ากันไปนะคะ ด้วยภารกิจที่มีอยู่นะ ทันทีที่ฝ้ายเห็นเม้นต์ของแต่ละคนฝ้ายก็พยายามที่จะตอบให้ได้เยอะที่สุดเท่าที่จะทำได้นั่นเองนะคะ เรื่องไหนที่ตอบไม่ได้ก็พยายามที่จะไปหาคำตอบมาให้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่อง Natcha Channel ไว้ให้เป็นรูปกระดิ่งแจ้งเตือนแบบนี้ด้วยนะ จะได้ไม่พลาดทุกคลิปที่ฝ้ายนำมาแบ่งปันให้กับทุกคนที่กดติดตามช่อง Natcha Channel ไว้นะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ